เพราะนั้นเสด็จเขาค้อก็ มีพิธีการเปิดอนุสาวรีย์อะไรต่ออะไรแต่เช้าเลย ก็พวกเราก็ไปกัน พอตกร่วมบ่ายโมง ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยออกไป ทอดพระเนตรโครงการอะไรต่ออะไรก่อน แต่อยากจะขอกลับมาเปลี่ยนฉลองพระบาท พอกลับมาเราก็ตามขบวนนั่นมา เราก็รีบไปที่โรงครัวเลย ก็รีบตักกันรีบกินเตรียมพร้อมไปรอท่านเนี่ย ก็มีอยู่จานหนึ่งก็วางอยู่อย่างเงี้ย ไข่ดาวโยเยโยเยเลยวางมีแตงกวามีต้นหอม ไอ้คนหนึ่งก็เฮ้ยตักวางอยู่แล้วเนี่ย ก็คว้าหมับมหาดเล็กมาถึงบอกไม่ใช่ของพระบาทเจ้าอยู่หัว เรานี่แหมใจมันวูบมันกลับไปเห็นตรงนี้ ไอ้ข้าวติดไอ้เท้ากระบะเนี่ยนะ อันนั้นก็เกือบกินข้าวไม่ลงเหมือนกัน มันสะท้อนเข้าไปใน สะท้อนหัวใจเลยแล้วมหาดเล็กก็ใส่ถาดห่อผ้าขาวอัญเชิญขึ้นไป
ทรงเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินจะรับสั่งให้ทำถวายใหม่เท่าไหร่ก็ได้ พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้คุณค่าของทุกสิ่ง แค่ข้าวผัดหนึ่งจานก็ต้องใช้ต้องสิ้นเปลืองพลังงาน กระทรวงพลังงาน